สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูไอ้วัยรุ่นหน่อยดิ มันล้างรถไปถึงไหนแล้ว ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย สะอาดหรือยัง ไหน เฮ้ย ให้มันล้างรถทำอะไรเนี่ย ฮะ
ล้างรถไง มันกระเด็นด้วยอ่ะ
ดูให้มันมาล้างรถดูมันทำดู โอ้ ตอนไหนจะสะอาดนี่
นี่เด้
ผิวปากเฉยเลย ตายเลย <laughs> นู่นเมฆก่อตัวใหม่แล้วครับนู่น เอาเร็วเร็ว ชิดนิดโนจะได้ถูแฟบ ถูเฟซ่า มอมแมมหลายวันเลยครับจอดอยู่ตรงนี้ แม่ วันนี้นึกได้ครับวัยรุ่นมาไม่มีงานให้ทำครับ ก็เลย ให้ยกเครื่องสูบใส่รถมาเลย มาล้างเจ้าซูเปอร์เกตไปเลยครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะพา พาไปขายรถไปด้วยไหม พรุ่งนี้จะพาไปขายรถไปด้วยไหม
ไปครับ
ไปบ่
ไป
โอ้ อยากไปด้วยเหรอ เอาเดี๋ยวพาวัยรุ่นไปด้วยแล้วกันพรุ่งนี้ อันโน้นก็หาไม้กวาดครับ เสียดายไม่ได้เอาไม้กวาดมา เอ็งเอ็งเอามือจับออกก่อนนี่นั่นน่ะไม้อะ เอามือโอกออกก่อนนี่ เออ มันจะได้เร็วหน่อย ซื้อน้ำมันเบนซินมาร้อยหนึ่ง ล้างไปเถอะ สะอาดแน่นอนครับโอ้น้ำเยอะแถวนี้ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำครับ ดูดูดูท่าล้างครับนี่เหมือนยืนเยี่ยวเลยครับ โอ้โห นี่โอ้แรงนะ โอ้ใหญ่ป่ะ ของใหญ่ดิ
เออต้องจับสองมืออ่ะ
โอ้
ยังแรงเลย
<laughs> ต้องจับสองมือซะ อู้แดดร้อนมากเลยครับแดดเปรี้ยงเลยอ่ะ สุดยอดเลย โคตรโคตรเลยอ่ะผมว่าวันนี้ไม่รอดแน่นอน เออ ได้ยังไม้กวาดได้ยัง มงคลซาวหาไม้กวาดให้ครับ ล้างใกล้จะเสร็จอยู่แล้ว ทำไม้กวาดได้ดีแท้ ไอ้ยา แป๊บเดียวเองไหม เฮ้ยกวาดออกเลย ปล่อยไว้ก่อนวะสายน้ำนะ
มันแรงเด้อ
ฮะ
ถอยเด้อมันแรง
มานี่เอามานี่เอามานี่เดี๋ยวจับให้
มันแรง
เอากวาด วัยรุ่นบอกแรงครับ
ไม่ได้หรอกมันอ่อน
กวาดไปเดี๋ยวฉีดน้ำให้ เออ กวาดไปเลย
เอาน้ำฉีดนี่แหละมันอ่อนไงมันกวาดไม่ได้
เออกวาดไปดูดิ กวาดให้มันแข็งไปเลยเนี่ย นั่นแหละ กวาดไป เดี๋ยวฉีดให้ ถ้ามันอ่อนเองเอาขาเองอะกวาดโลด เอาขาเองกวาดโลด เออ นั่นแหละ แก้ว เออละ จะได้เสร็จเร็วๆหน่อย ฮะ เออนั่นแหละโอ้ ไอ้วัยรุ่นนี่ ให้ล้างก็มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เอากลิ้งกลิ้งกลิ้ง <laughs> เฮ้ยแสดงว่าไม่บ้าจี้จริงนี่หว่า ตักออกเลยวัยรุ่น ตักโยนไปข้างไหม เออนั่นแหละ จะได้เร็วกว่า เออ เอ็งขีดไล่ก็จะไปหมดนาน นั่นแหละ ให้มันเหลือน้อยจึงค่อยฉีดไล่มัน มันหนาหนามันตักโยนตักโยนไปโลด ล้างข้างบนให้สะอาดเสร็จก็เดี๋ยวไปล้างข้างล่าง เอาแฟบถู เนี่ยฉีดดินนี่ออกไปไปรุ่นเนี่ย ฉีดออกให้หมดดิ เออ ดินเยอะมากเลยครับ โอ้โห ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ข้างบนยังไม่สะอาดเลย อาบน้ำไปด้วยเลย รุ่น อาบน้ำไปด้วยเลยเองอ่ะ จะได้ไม่ร้อน
มันล่มแล้ว มันจะมาอีกแล้วนั่น
เดี๋ยวสักหน่อยจะพาไปดูทีมงานอยู่ข้างในครับ วันนี้เขาขุดขุดไปถึงไหนแล้ว
โอ้ยช่วย โทษ <laughs> มองไม่เห็น
สบายไหมทำงานแบบนี้สบายไหม ฮะ
บอครับ
เป็นไร
อยากให้เหมือนเดิมไง
มันเดินแบบไหน
แบบแจกตัว
อ๋ออยากแจกตัว
เหมือนเดิมอ่ะ
โอ้อยากไปเลือกงาน มีงานให้ทำก็ทำไป มีงานมีเงิน เราเลือกงานไม่ได้หรอก แจกตัวก็มีคนแจกแล้ว นี่ยังดีนะยังให้มาทำงานเนี่ยยังมีงานให้ทำ สบายสบายครับ ตอนไหนมันจะสะอาดนอนี่ ล้างไปล้างมาอยู่นี่แหละ โอ้ตายตาย วัยรุ่น ทำไปเถอะครับ บอกเลยว่าอย่าเลือกงาน ได้มาอยู่กับผมไม่ต้องห่วงครับ มีงานทำครับ หางานให้ทำครับ เด็กขยันก็ส่งเสริมมันไป อยู่บ้านก็ไม่มีรายได้หรอก อยู่เล่นไปวันๆครับ มันจะสะอาดบ่เนาะนี่ดินนี่ ฉีดไปฉีดมาอยู่นี่ละ โอ้มันสะอาดยากจังเลยฮะดินเนี่ย นี่ครับเราปล่อยไว้ปล่อยให้มันเลอะเกินไป ถ้าเราขึ้นแล้วเรา ลดลงปุ๊บเราก็กวาดทำความสะอาดมันก็จะ ไม่ล้างยากแบบนี้หรอกครับ ช่วงเมื่อกี้มันก็ติดฝนด้วยเนาะกวาดไม่ได้แล้วครับเรียบร้อย กวาดยากเพราะว่าดินมันไม่แห้งครับดินขี้ตมติดขึ้นมา เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เป็นความจริงแล้วจะได้ไปล้างน้ำเฟซ่าข้างล่าง แก้ว นี่อยู่ข้างหน้านี่มันกองอยู่เต็มเลยนี่ รถมันเอียงมาข้างหน้าครับ โอ้สีพื้นถลอกออกหมดแล้วครับ ยกยางออกไปไว้นู่น เออ ล้างไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยเลย อ๋อกลิ้งไปเดี๋ยวก็ตกคอยดู ตกตกตก อันนี้มันถุงอะไรไปรุ่นนี่ ถุงปุ๋ยเนี่ย
ใส่โซ่
ฮะ
ถุงใส่โซ่
เอายกไปไว้ตรงนู้นก่อนยกไปไว้ตรงนู้นแล้วก็ฉีดล้างตรงนี้ ยกไว้บนผ้าใบนะเออ เอาให้มันหมดไปเลยตรงเนี้ยเอาให้มันเอี่ยมไปเลย ดินเยอะนะตรงเนี้ย เอาออกก่อนนั่นน่ะ อันนั้นยกไปไว้บนนู่นน่ะบนผ้าใบน่ะ ละ ดินเยอะเนาะ
เยอะครับ
กว่าจะสะอาดไหมโอ้ ขนาดน้ำแรงแล้วเนี่ย ถ้าล้างน้ำประปาเนี่ยหมดเยอะเลยแหละ หมดหลายบาท อันนี้นี่ผมว่าแรงกว่าอัดฉีดนะเนี่ยเพราะว่ามันออกเยอะกว่า อัดฉีดมันออกแต่ลมครับ ลมออกเยอะแต่น้ำมันออกน้อย อันนี้เนี่ยน้ำเต็มๆเลยนะครับจวกเลยดูอ่ะ นี่ กระจายออกหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย bye bye ก่อนแล้ว bye bye เอฟ ซี ก่อน
บ๊ายบายครับ
นี่ <laughs>